บุคคลพึงชื่นชมคําทุกภาษิต์ม,มาถึงทอดแล้วฮะ <c oughs> บุคคลพึงชื่นชมคําทุกภาษิตไม่ควรศึกษาความแข่งดีออืมไม่ควรยึดถือความพลาดพังอมไม่ควรทับถมไม่ควรข่มขี่ไม่ควรพูดท้อยคําที่หล่อแหละเพื่อความเลื่อมใสย,ยิ่งที่จะถามก็คือไอตรงไม่ศึกษาความแข่งดีอะครับคือ,อคืออะไรเจ้านีนะ่ที่ราเ่ากันเพราะแข่งดีกันนะ แข่งดีก็ทําให้ทะเลาะบาดหมางกันทะเลาะวิวาทกันนะก็ฉันเก่งกว่าอะไรเงี้ยก็อยากทําดีทุกวันนี้เนี่ยคนในศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามาในศาสนาพุทธอยากทําดีใช่ไหมแต่คนในศาสนาพุทธทะเลาะกันเองแข่งดีไหมอยากดีทั้งนั้นนะอยากให้ประเทศชาติดีอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอยากให้ประเทศชาติดีแต่สองคนนี้ตีกัน mm. ก็อยากดีด้วยกันทั้งคู่ นะแต่ทําไมทะเลาะกันนะใช่ไมต้องมีตัวนี้ก็คือความแข่งกันความแข่งดีอืมแล้วเวลาโยมยึดสิ่งที่ดีเนี่ยแล้วยมไม่ปล่อยวางเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะอืมพอใครมาว่าว่าเธอไม่ดีเธอทําไม่ถูกเธอไม่เสียสละเธออย่างนั้นอย่างนี้อ,อ้าว่ละจริงๆก็ต้องเฉยเราทําดีแล้วเขาว่าไม่ดีก็เฉยๆอืมอย่างนี้ก็ต้องใช้ นายทวันประตูใช่ไหมฮะใช่ถ้าอยากให้ในายทวันประตูเก่งก็ต้องสติปัฏฐานทั้งสี่ให้มากใช่แล้วเราจะแยกแยะออกว่าอะไรถูกอะไรผิดคือคนพวกนี้จะแยกความคิดไม่ออกไงเนื่องจากดูจิตไม่เป็นพอดูจิตไม่เป็นปุ๊บจิตปรุงมาอากุศลเนี่ยแยกไม่ออกก็จะผูกจิตกับอารมณ์แล้วก็เชื่อไปพอเชื่อปุ๊บก็จะเกิดตัณหาความอยาก ที่จะทําไปตามความเชื่อนั้นอันนี้เรียกทิฏฐุปาทานอุปทานในความเห็นมีความเห็นขึ้นมามีปรุงขึ้นมาปุ๊บยึดทั้งที่มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เกิดมาเป็นนามธรรมเกิดมาแล้วก็หายไปเกิดมาแล้วก็หายไปแต่พอเราไปคิดว่ะอ๋อนี่ความคิดฉันยึดพัวน่ะตัณหาความอยากมาทันทีน่ะแล้วก็จะทำไปตามนะสิ่งที่ตนเองยึดอืม ก็แยกไม่แยกไม่ออกตั้งแต่แรกแล้วว่าปรุงยังไงกุศลเจริญอกุศลเจริญใช่ไหมเนี่ยก็เป็นนายทวานประตูที่ไม่ฉลาดน,นายทวานประตูเนี่ยเปรียบเหมือนสติออครูโปต้ากับพยาบาลถามมั่งนะใช่ครับเข้านับมีไหมมีเวลาน้อยนะ ก็คือในเรื่องการควบคุมภาษาครับเป็นโลกุตระซึ่งเราสามารถจะควบคุมภาษาได้เนี่ยจะควบคุมโลกควบคุมธรรมะได้ทั้งหมดมใช่ไหมครับส่วนในเรื่องของภาษาเนี่ยก็เป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามักผลนิพพานพระศาสดาให้แยกองค์ประกอบภาษา เราต้องรู้จักว่าภาษาไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุธาตุเดียวเป็นเป็นองค์ประกอบของสามาธาตุมารวมกันนะสามองค์ประกอบอย่างเนี้นะเช่นตาต้องมีรูปมีตามีวิญญาณทางตาทางหูต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูเนี่ยทุกครั้งที่มีภาษาให้เรากระจายขนาดนี้ยอ๋อเสียงกระทบปู่นะพอใจไม่พอใจ พิณาผัสษาแล้วเกิดอะไรเกิดเวทนาพิจารณาเวทนาอันเกิดจากผัสษาเป็นปัจจัยก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน,นองค์ประกอบของผัสษาก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตนผู้พุเจ้าบอกองค์ประกอบของสิ่งที่ไม่เที่ยงเมื่อประกอบกันแล้วสิ่งที่ตามมาจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ธรรมชาติที่ตามมาจากองค์ประกอบที่ไม่ใช่ตัวตนจะเป็นตัวตนจริงได้อย่างไรนะพระพุทธเจ้าก็ให้พิาณาเห็นอย่างนี้และเราก็จะไม่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบโมเมาซึ่งผัสสะหรือเวทนานเกิดจากผัสสะใช่ไหมสุขเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่เพลิดเพลินทุกเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่เมาหมกรา,า,าคานุสัยปฏิการุสัยก็ถูกวาง ตั้งอยู่อุเบกขาก็เห็นโทษของอุเบกขาอีกว่าเวขามีความจางคลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาวางอุเบกขาได้ก็เท่ากับวางอาวิชานุสัยไดนะ้พอเรากระจายภาษาอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะเห็นภาษาว่าไม่ใช่ตัวเราของเราอันนี้ง่ายต่อการเข้าดิพานแล้นะมักแปครบอิทธิบาทสี่ครบสติปัฏฐานสี่ครบ ด้วยการมองการกระจายภาษะอย่างเดียวนะโพธิปัเจิยธรรม37ครบครบหมดเลยอืม